ได้โปรด เจ้าต้องช่วยข้า
แสดงว่ากับดักและภาชนะข้าใช้ไม่ได้ผลสินะ แต่ว่าทำไมกัน
เมื่อข้าเห็นเขาแล้ว ข้าลงมือไม่ได้ พอผู้ถูกลิขิตมาถึง เขาก็เล่นงานข้าได้ ตอนนี้เจ้าลิงนั่นได้ยึดลังของเราไปแล้ว
เจ้าลิงกังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง บาดแผลเจ้ากำลังจะหายดี แต่ตอนนี้มันกลับแย่ลง ไม่ต้องห่วง ข้าจะปราบมันเอง แต่ก่อนอื่น ของของข้ายังอยู่กับเจ้าหรือไม่
ข้ายังมีอยู่
ดีแม้เจ้าจะล้มเหลวหลายคราแต่เจ้าก็นำผู้ถูกลิขิตมาที่นี่ เจ้าควรได้รับรางวัลสำหรับเรื่องนั้น แต่สิ่งที่ข้ามอบให้เจ้าไป ข้าต้องเอามันคืน แมงมุมสาวพวกนี้ ยังเด็กเกินจะเข้าใจเจตจำนงข้า ด้วยของวิเศษที่อยู่ในตัวข้า ข้าจะเป็นอิสระจากอำนาจแห่งคนมนต์วางใจเถิดสาวๆ ข้าจะล้างแค้นให้พวกเจ้าเอง ตอนนี้จงปล่อยวางความทุกข์และจากไปสู่สุคติซะ พวกสาวๆเหล่านี้ไม่พร้อมกับแม่ของนางข้าก็จะให้ตามคำขอ ที่พวกนางรักและกตัญญูต่อแม่มากถึงเพียงนี้ข้าขอชื่นชม เพราะงั้นจงตายไปพร้อมกับนางซะและเจ้าแผนของข้าต้องชิบหายเพราะเจ้าแกต้องชดใช้ด้วยชีวิต โลกเฉยเมยต่อสรรพสิ่งที่เป็นเพียงดวงจิตอันเล็กน้อยนักปราชญ์เฉยเมยต่อผู้ที่มีดวงจิตต่ำต้อยทั้งปวงกรรมกรท่านอาจารย์ข้าต้องการท่าน